นายกอิ๊งค์หรือคุณแพทองธารชินวัตรเขาไม่ได้อยู่แค่ในห้องแอร์นะ ล่าสุดวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมาขนตัวเองแล้วก็ทีมงานลุยแดดลงพื้นที่ถึงกาญจนบุรีเลยนะ บอกเลย งานนี้ไม่ใช่ไปเที่ยว แต่ไปจัดการเรื่องน้ำบาดาลจริงจัง ประเทศไทยจะเข้าสู่ภาวะแล้งบ่อยขึ้น น้ำประปาไม่ไหล น้ำฝนไม่ตก แต่รู้ไหมว่าใต้ดินเราเนี่ยมีน้ำบาดาลซ่อนอยู่ ซึ่งถ้าจัดการดีๆก็ช่วยชุมชนได้เพียบ นายกอิงก็เลยไปเช็คหน้างาน ว่าแผนการเจาะน้ำใต้ดินจะเป็นยังไงบ้าง เพราะถ้าน้ำมาเนี่ยชีวิตก็มา คราวนี้นายกไม่ได้มาแบบเดินชมวิว แต่มาดูโครงการน้ำบาดาล สาม จุดใหญ่ จุดที่ หนึ่ง บ้านปากชัดหนองบัวอำเภอเลาขวัญ จุดที่ สอง บ้านหนองบัวหิ่งอำเภอห้วยกระเจาแต่ละที่เนี่ยเป็นโครงการต้นแบบเลยนะ ไม่ใช่แค่เจาะน้ำให้กินเอง แต่ส่งน้ำไปไกลยังหมู่บ้านอื่นๆที่ขาดแคลนด้วย เรียกว่าเจาะหนึ่งจุดช่วยได้เป็นสิบประหยัดคุ้มค่ายั่งยืน งานระดับชาติแบบนี้ คนมากันเยอะเป็นเรื่องธรรมดา แล้วสาธารณสุขเนี่ยเขาก็ไม่พลาดนะ มีทีมจากโรงพยาบาลเลาขวัญ แล้วก็โรงพยาบาลห้วยกระเจาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ตั้งหน่วยปฐมพยาบาลเรียบร้อย ดูแลประชาชนครบครัน เป็นเหมือนเวทีคอนเสิร์ตศิลปินเกาหลีเลยแหละ แต่เอาจริงๆเนี่ยก็คือดูแลจริงจังเลยนะ ทั้งน้ำดื่มพัดลมยาดม พร้อม หลายคนอาจมองว่าแค่ไปเจาะน้ำมันจะสำคัญอะไร แต่ฟังดีๆนะ โครงการนี้เนี่ยมันคือการวางรากฐานระยะยาว ประหยัดงบรัฐ ลดความเหลื่อมล้ำเรื่องน้ำกินน้ำใช้ แล้วก็ปรับระบบน้ำบาดาลเนี่ยให้ตอบโจทย์ทั้งครัวเรือนและก็เกษตรกร นี่คือเป็นการเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาใช้ให้เข้ากับธรรมชาติ ซึ่งมันก็เก๋ไปอีกนะ สรุปแบบนี้นะทุกคน นายกอิงเนี่ยไม่ได้มาถ่ายรูปลงไอจีแต่มาตรวจจริง เช็คจริง แล้วก็ดันให้มีน้ำกินน้ำใช้ได้ทั่วถึง โครงการนี้ไม่ใช่แค่เฉพาะหน้าฝน แต่รองรับภัยแล้งล่วงหน้า ก็ขอปรบมือนะ ให้กับแผนน้ำบาดาลใหญ่ๆ สไตล์ไอเดียพระราชดำริที่เอามาปรับใช้แบบทันสมัย ถ้าน้ำมาเนี่ยก็สุขใจ ถ้านายกมาแบบนี้บ่อยๆ ก็สุขใจเหมือนกัน